ก็เออผมผมเกริ่นอย่างนี้คือคำว่าไอ้ intellectual property ที่ที่ mention เข้ามานะผมยกตัวอย่าง สอง ค่ายหลักๆ แล้วกันในส่วนของ iOS กับ Android นะครับเวลาเขาสร้าง ecosystem ของเขาขึ้นมานะครับเอ่อไม่ว่าตัวโปรแกรมเมอร์นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ecosystem ของ iOS นะครับเพราะว่าเขาต้องเป็นคน develop application support ให้กับ iOS นะครับ เอ่อโปรแกรมเมอร์ชุดเดียวกันนะครับถ้าเขา support iOS ด้วยเขา support Android ด้วยนะครับ ในแง่ของธุรกิจนะ เขาได้ revenue ไม่เท่ากัน นะครับในส่วนของ Apple เอ่อเนื่องจากว่าพอดีว่าเขามี framework ที่ค่อนข้าง secure แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยออกแนวว่าเอ่อเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเขาจะถูกตีกรอบไว้เลยว่าใครที่ซื้อแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างน้อยจะต้องมีค่าใช้จ่ายขึ้นมาเกี่ยวข้องนะครับ ผิดกันในส่วนของ Android นะครับก็ กำลังเข้ามานะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าระบบเป็นระบบเปิดนะครับในแง่ของ Return ของคน support Android ในแง่ของโปรแกรมเมอร์นะเพราะเห็นพอดีว่าน้องๆทำทำสั่งในส่วนของ ไอ ซี ที นะอาจจะมีหลายคนเป็นเอ่ออยากเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับกำลังดูว่าจะ support ค่ายไหนยังไงนะครับ ในแง่ของ Return เนี่ยมันเริ่มจะต่างกันแล้ว เนื่องจากว่ามันเป็น Open System คนใช้ฟรีได้เยอะอะไรต่างๆ เหล่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของ quality assurance ตัวนี้สำคัญนะครับในรั้วมหาลัยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนว่า quality assurance เนี่ยมันสำคัญกับธุรกิจโปรแกรมมากน้อยแค่ไหนนะครับพอออกเข้าไปอยู่ในใน นอกรั้วแล้วนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับ โปรแกรมที่เราพัฒนาเนี่ยจะ มี quality มากน้อยเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้ แล้วก็ Apple เองก็เล็งเห็นในจุดตัวที่ว่านี้นะครับ เวลาที่จะเอาซอฟต์แวร์ขึ้นคลาวด์ของแต่ละค่ายเนี่ย แต่ละค่ายพยายาม make sure มันไม่มี garbage นะมันไม่มีซอฟต์แวร์ที่เป็นขยะนะครับที่ว่ามันไม่ผ่านการตรวจสอบต่างๆขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสหนึ่งนะครับที่พยายามที่จะยกเข้ามาให้นะครับผมมีอีกสักสองสามเคสนะครับที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะครับ ในแง่ที่เราจะเอา ไอ ซี ที เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ end of the day เนี่ย ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยเรา expect สุดท้ายนะ เรา expect business information นะครับเรา expect ข้อมูลที่เราจะเอาเข้ามาประยุกต์ใช้ เอาเข้ามาใช้ในการตัดสินใจว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นไปในอนาคตยังไงบ้างนะครับ เมื่อก่อนใครสมมุติน้องๆจบมาตีซะว่า ไม่ไม่ถ้าไม่ทำงานกับบริษัท เอ่อ ข้ามชาติบริษัทของไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะมาตั้งบริษัทเป็น เอส เอ็ม อี ของตัวเองนะครับซึ่งอเมริกันค่อนข้างฮิตมากเอ่อเอ่อในรั้วมหาลัยเริ่มเริ่มตั้งบริษัทตัวเองแล้วนะครับเอ่อ เวลาที่จะ run องค์กรเนี่ย run ธุรกิจต่างๆ เหล่านี้นะครับเราต้องการข้อมูล basic เลยนะสิ่งที่ you เรียนมาได้ใช้ทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการเงินนะครับจะ run เอ่อธุรกิจอ่าน พี แอนด์ แอล เป็นยังไงนะครับเอ่อข้อมูลสมมุติถ้าทำ production ข้อมูล stock นะครับข้อมูล warehouse ต่างๆ บริหารจัดการยังไง ข้อมูลโลจิสติกต่างๆนะครับข้อมูลตัวเนี้ยนะครับถ้าสมมุติว่าไม่มี ไอ ซี ที นะผมเกริ่นภาพเราเราเราใช้เราเรียกว่าระบบ manual system นะครับมีอะไรก็จะเริ่มเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเอ่อเราทำบัญชีกันในสมุดใช่ไหมไอ้พวก เอ อาร์ เอ พี account receipt account payable จดอยู่ในสมุดบัญชีอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งเอ่อถ้าพูดพูดกันวันนี้นะครับตัวนั้น obsolete ไปแล้วนะนะครับเราพูดถึงทุกอย่างเป็นซอฟต์แวร์นะครับเวลา enter ข้อมูลนะครับ real time นะครับเอ่อลงเข้ามาใน system นะครับแล้วก็สามารถส่งข้อมูลชุดนี้เอ่อ real time ผู้บริหารรับทราบได้ ตั้งแต่ผมยกตัวอย่างนะ น้องๆไป Tesco ปุ๊บจะเห็นมี point of sale ใช่ไหม พี โอ เอส นะครับเอ่อซื้อของปุ๊บเขาตัดสต็อก ไปที่แคชเชียร์ตัดตึ๊ดๆๆนะครับเสร็จสรรพปุ๊บข้อมูลตัวนี้ส่งเข้าศูนย์กลางนะนะครับตัวผู้บริหาร warehouse ตัวผู้บริหารเอ่อเอ่อ store ต่างๆ รู้ทันทีนะครับว่ามี เอ่อข้อมูลของสินค้าตัวไหนขายไปได้แล้วบ้าง ตัวไหนยังอยู่ในสต็อกบ้างนะครับแล้ว on top ของไปเพิ่มเติมนะครับ อัตโนมัติก็สามารถ config ได้นะว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าเอ่อ product เนี่ยมันต่ำกว่าเกณฑ์ละ สมมุติเรา set ratio ไว้ถ้ามันต่ำกว่า สิบ ชิ้นเนี่ยให้อัตโนมัติส่งข้อมูลไปสั่งฝ่ายจัดซื้อเลยว่าเอ่อเอ่อออเดอร์ของเข้ามาได้แล้วนะครับ อันนี้จะเห็นภาพเวลาเขาเริ่ม build ไอ ที infrastructure จากที่เมื่อก่อนถ้าไม่มีแล้วก็เป็น manual นะครับนั่งเขากันนะครับว่าเป็นยังไง ข้อมูลกว่าจะรู้อาจจะสิ้นวันสิ้นเดือนนะครับขอ report กันเข้ามานะครับ อันนี้ข้อดีหลักๆนะในการที่เอา ไอ ซี ที เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งคือเอ่อเอ่อสุดท้ายเนี่ย ไอ ซี ที ต้องตอบโจทย์ business นะครับถ้าสมมุติพัฒนาเข้ามาแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ business เนี่ยนะครับคือต้องเข้าใจกันนะว่า engineering ที่ดีเนี่ยมันเป็น product ที่เอ่อเอ่อค่อนข้าง perfect เนี่ยแต่ถ้าในโลกธุรกิจแล้วมันไม่ตอบโจทย์เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็น product ที่ดีตัวหนึ่งที่อยู่ในลิ้นชักนะครับไม่ได้เอาออกมาขายนะนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อไอ้คำว่า product ที่มันฮิตอยู่ในตลาดได้เนี่ยหลายครั้งไม่ใช่ product ที่ดีที่สุดนะ แต่เป็น product ที่ตอบโจทย์เอ่อเอ่อของลูกค้ามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตีโจทย์เนี่ยพอออกออกจากรั้วมหาลัยจะเริ่มรู้แล้วเออโอเคเอ่อเอ่อ theory เนี่ยเป็นแบบนี้แหละในแง่ของ practical จะเริ่มรู้ของจริงแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าใครชอบดูไอ้โปรแกรมเอ่อเอ่อของ ยู บี ซี ช่องหนึ่งบ้างเอ่อเรื่อง Apprentice ไม่แน่ใจมีมีใครเคยเคยได้ยินไหม Apprentice เนี่ย โอ้เงียบเลย <laughs> ไม่มีเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับคือโปรแกรม Apprentice เนี่ยเอ่อเอ่อเป็นเอ่อเอ่อโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ให้พวกนักศึกษาเหล่านี้แหละนะครับยังไม่ต้องจบนะเอ่อเอ่อแล้วเข้าไปแข่งขันเหมือนเอ่อเอ่อเรียลิตี้โชว์อย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ให้โจทย์เป็นรายเอ่อสัปดาห์เลยว่า เอ่อเอ่อสัปดาห์นี้เราจะ ทำธุรกิจเอ่อขายไอศกรีมยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ให้แต่ละคนไปคิดโจทย์เลยแล้วก็เอ่อตั้งทีมทำไอศครีมขายเลยสิ้นสัปดาห์ไปที่เอ่อจะซันเอ่อเอ่อเอ่อ football stadium หรือที่ไหนก็ได้แล้วแต่และสุดท้ายเอามาวัดผลกันว่า เอ่อทีมไหนได้ revenue เยอะที่สุด อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างเป็น mock up คร่าวๆซึ่งจริงๆเป็นโปรแกรมที่ดีนะครับที่เอ่อเอ่อฝั่งอเมริกันนะครับก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาปรับใช้นานแล้วนะครับอะไรต่างๆเหล่านั้น อ่าทีนี้กลับมาในส่วนของเอ่อ Business Information นะครับ ส่วนหนึ่งอันนี้คือในส่วนของ Enterprise นะครับในส่วนของเอ่อองค์กรที่เอาเอา Business Information มาใช้นะครับในส่วนของภาครัฐเองก็ดีนะครับ ไอ ซี ที เองเนี่ยถ้ามาประยุกต์ใช้ในแง่ของ Macro นะเอ่อผมเอาที่เอ่อใกล้ตัวที่สุดจะเป็นอย่างน้ำท่วมเมื่อสองปีที่แล้ว นะครับเอ่อปัจจุบันเนี่ยเราไม่มี ข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำนะครับที่เพียงพอนะนะครับมันก็จะเห็นว่าเวลามันมาเนี่ยมันมันก็ท่วมดะเลยล่ะนะครับช่วงนั้นเองบ้านผมผมยังต้องมานั่งตั้งที่กั้นอยู่เหมือนกันนะ มีมีมีบ้านใครโดนบ้างเนี่ยผมผมขอยกมือนิดนึงได้ไหมอ๋อบ้านอาจารย์อาจารย์โดนหมดเลย
บ้านผู้ดำเนินรายการโดนด้วยค่ะ
เออโดนด้วยนะครับโอเคโอเคได้ได้ได้นะครับคือเอ่อเวลาโดนเนี่ยคือเอ่อเอ่อหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่พอมันโดนเข้าไปเสร็จเนี่ยมันฝังใจแล้วนะครับทีนี้ในส่วนที่ภาครัฐกำลังพยายามทำอยู่เนี่ยเราก็เรากำลังทำเรื่องระบบบริหารจัดการน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนที่ตอนนี้ประท้วงกันอยู่ก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ
โดนด้วยค่ะ
information system ตัวผมเองนี่ผมพยายามลิงก์กลับมาที่ระบบ information system นะ ไอ ซี ที นะว่าสมมุติว่าถ้าเราชอบใช้คำว่าบูรณาการเนี่ยคำว่า turnkey เนี่ยบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมีเขื่อนแต่ละที่นะครับและ information ของน้ำปริมาณน้ำที่มันไหลลงมาจากเขื่อนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนปริมาณฝนที่มันเข้ามาในมากน้อยแค่ไหน เรากำลังพูดถึง ไอ ซี ที ทั้งหมดนะครับจึงต้องมีเซ็นเซอร์วัดน้ำฝนมีเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำที่เขื่อนนะครับและข้อมูลพวกนี้จะต้องถูก feed กลับมาที่ศูนย์กลางที่รัฐบาลนะครับแล้วต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ว่า ควรจะปรับปล่อยน้ำที่ประตู gate ไหนยังไงบ้างนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ยังยังมีไม่ครบไม่สมบูรณ์นะครับมันก็จะมีปัญหาอยู่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสองเคสหลักๆนะครับทั้งฝั่งของภาคเอกชนและก็ของภาครัฐนะครับว่าว่าจะเอา ไอ ซี ที เข้ามาประยุกต์ใช้ยังไง เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะครับว่าสองพันสิบห้าปุ๊บกำแพงไม่มีแล้วนะครับแต่ละคน เริ่มเอา ไอ ซี ที เข้ามาประยุกต์ใช้ แต่ละคนต้องเริ่มคิดโจทย์นะว่า เราจะทำธุรกิจอะไรและ ไอ ซี ที เนี่ย จะเข้าไปเสริมธุรกิจแบบไหนนะครับ สไลด์สุดท้ายของผมนะ อยาก mention ไปถึงในฝั่งของ เทรนด์ที่สมมุติว่าเราเนี่ยจะเข้าไปใช้ ไอ ซี ที นะครับจะเอา ไอ ซี ที เข้าไปใช้เนี่ยในอนาคตเนี่ย ที่สิงคโปร์ก็ดี มาเลเซียก็ดี อินโดนีเซียก็ดี เวียดนามก็ดี แต่ละคนเนี่ยเขาวิเคราะห์เทรนด์แบบไหนนะครับ สิ่งที่ ไอ ซี ที ตอบโจทย์ ผมกลับมาที่ fundamental นะคือ business information นะครับ สิ่งที่เราพยายามที่จะก้าวข้ามไปก็คือการ predictive นะครับ การ analyze ข้อมูลไปข้างหน้า คือวันนี้เรามีข้อมูลปัจจุบันนะครับว่ามันจัดการยังไง แต่ใครที่จะสามารถล่วงรู้อนาคตได้ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อันนั้นก็คือโอกาสของทางธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่จะเข้ามา ปรับใช้นะครับในแง่ของ Business Information System นะครับ ประยุกต์ใช้กับ ไอ ซี ที เทรนด์ของ ไอ ซี ที ในอนาคตเนี่ยนะครับมันมีอยู่ สี่ area ที่เป็นเทรนด์ที่ ผมไม่พูดเฉพาะอาเซียนแล้วกันในในแง่ของ global เขาก็พูดกันเป็นเทรนด์นะมันมีอยู่ สี่ ตัว มันมีตัวที่ หนึ่ง เรื่องของ Big Data พวก Analytics นะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดอย่างคร่าวๆให้นะครับ อันที่ สอง พวก Mobility นะครับ อันที่ สาม พวก Social Media Social Business นะครับ อันที่ สี่ พวก Cloud อะไรต่างๆ เหล่านี้ อันนี้เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกเขาพูดกันนะครับว่าเอ่อเอ่อ ไอ ซี ที เนี่ย ถ้าเราจะ invest เนี่ยจะ invest แบบไหนยังไงบ้าง เพื่อการเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ fundamental เลยเนี่ยผมกลับมาที่ business information system นะครับเราพูดกันเรื่องของ ตัวนี้นะครับเบอร์หนึ่งนะครับ big data analytics นะครับแต่ละคนเนี่ยสมมุติว่าธุรกิจอยู่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ อาจจะเริ่มใช้ เรื่องของ report analytics ว่าเราเริ่มทำ projection นะว่าปีที่แล้วเรามียอดขายเท่านี้นะครับปีหน้าเราอยากที่จะมียอดขายเท่าไหร่ เราอยากที่พัฒนา ขยายธุรกิจของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ เวลาบริษัทมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับมี transaction ต่อวันเนี่ยหลักแสนหลักล้าน transaction ต่อวันเนี่ย manual ทำไม่ได้นะครับ ต้องอิง ไอ ซี ที ขึ้นมานะครับแล้วก็ ผมพูดกลับไปถึงกลุ่มแบงค์เนี่ยที่ transaction เขาวิ่งต่อวันนะ เอ ที เอ็ม เนี่ยที่ ไม่แน่ใจว่าบางคนมี data หรือเปล่า เอ ที เอ็ม วิ่งต่อวันเนี่ยนะวันวันหนึ่งเนี่ยมีคนถอนเงินเนี่ยนับเป็น transaction นะนะครับเกินหนึ่งล้าน transaction ต่อวันนะครับ แล้วก็ข้อมูลพวกนี้จะถูกส่งเข้ามาว่าโอเคถ้าอย่างนั้น จะวางตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยจะวางกันที่ไหนยังไงบ้างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันมี channel อื่นไหมในการที่จะโอนถ่ายเงินโอนเงินถอนเงินต่างๆนะครับข้อมูลพวกนี้จะถูกเข้ามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ฝั่งแบงก์นี่เองเนี่ยเขาพัฒนาไปมากกว่านั้นเขาเข้าใจด้วยว่า behavior ของเอ่อ user เนี่ยส่วนใหญ่เขา ถอนเงินในช่วงเวลาไหน เขาไม่ถอนเงินช่วงเวลาไหนนะครับเพราะข้อมูล ไอ ซี ที จะรู้เลยว่าเอ้ยโอเคเอ่อช่วงเช้า traffic เยอะ เอ่อเอ่อช่วงเอ่อบ่ายเริ่มมีมาถอนช่วงคืนไม่มีเลยอะไรต่างๆเหล่านี้ข้อมูลนี้จะเอามาวิเคราะห์นะครับแต่ถ้ากลับไปกลุ่มพวกเอ่อ retail พวก Tesco ต่างๆเขาจะวิเคราะห์เลยว่าเอ่อ product ตัวไหนค่อนข้าง hot ในตลาดและ hot ช่วงไหนและจะวาง season กันแบบไหนนะครับอันนั้น area ที่หนึ่งนะในเรื่อง back big big data นะครับอันที่สองในส่วนของ mobility นะครับ mobility ต้องบอกงี้ก่อนมันเป็น มันเป็นเอ่อเอ่อเทรนด์ที่มาเร็วมากนะครับ เอ่อถ้าถ้าเราเริ่มรู้จักอินเทอร์เน็ตกันเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเริ่มมีโมเด็มใช้มีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับจะเห็นว่า penetration rate เนี่ยกว่ามันจะถึงเอ่อสิบล้านคนมันใช้เวลาร่วมสิบปีนะครับแต่มันเป็น mobile แล้วเนี่ยมันขยายวงกว้างค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อมันใช้เวลาไม่เกินสามปีนะครับมันถึงสิบล้านนะครับเอ่อทีนี้ ในส่วนของ mobility เนี่ยเอ่อต้องขอบคุณ สตีฟ จ็อบส์อีกเหมือนกันนะครับที่ ช่วยผลิตนวัตกรรม ต่างๆเข้ามาในให้ให้เราได้ใช้นะครับเพราะว่าเวลา mobile มันติดตลาดแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ทางฝั่งผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถทำ Marketing Research กับ mobile ก็ได้นะครับสามารถ deploy แอปพลิเคชันขาย solution ต่างๆผ่าน mobile ได้เลยนะครับความ convenient ความสะดวกสบายของของตัวผู้ซื้อเองเนี่ยมันถูกผลักเข้ามามันค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้การเอา ไอ ซี ที มาใช้เลยนะมันค่อนข้างง่ายนะครับก็สามารถจับใช้ได้เลยถ้าวันนี้ you จะขายซอฟต์แวร์ให้กับคนที่มาเลที่ฟิลิปปินส์อะไรต่างๆเหล่านั้นสามารถทำได้แล้วนะนะครับโดย